โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่ผมนะครับ Mistyboyz และวันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Dead by Daylight Mobile อีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมจะมาเล่นในตัวของ The Wraith นะครับ หรือว่าที่ทุกคนรู้จักกันในนามของ Windwalk นั่นเองครับนี่ครับ
Okay.
ผมก็ได้ไปทำการหา perk ไปแล้วนะ รู้สึกว่า perk ของตัวนี้มันไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็เลยต้องไปทำการหา perk นะครับ จนตอนนี้ก็เวล 13 รู้สึกว่าเวลขึ้นยากมากครับ โอเค มาดูความสามารถของ The Wraith หรือว่า Windwalk กันก่อนนะครับ ฮึบ โอเคครับ ความสามารถของตัวนี้ก็คือ กระดิ่งควรนะครับ หรือว่า เป็น skill Wind Walk นั่นเองครับ กดปุ่มพลังค้างไว้เพื่อเร้นกายหรือว่าเพื่อ Wind Walk นั่นเองนะครับ กดปุ่มพลังค้างไว้อีกครั้งขณะกำลังเร้นกาย อยู่เพื่อปรากฏกาย พร้อมได้รับความเร็วการพุ่ง 1 วิ เมื่อปรากฏตัวเสียงกระดิ่งกวนจะสามารถได้ยินถึง 24 เมตรนะครับ ก็คือ เรากด 1 ครั้งเรา Wind Walk เรากดอีกครั้งเพื่อออกจากสถานะ Wind Walk ครับ และก็จะวิ่งเร็วขึ้น 1 วิครับ เพื่อวิ่งไปตีเซอร์นะ แต่เซอร์จะได้ยินเสียงกระดิ่งเราในระยะ 24 เมตรครับ แล้วก็มีความสามารถอีกก็คือ ขณะ Wind Walk นะครับ จะสามารถกระทืบเครื่องได้หรือว่าข้ามหน้าต่างได้เปิดตู้ได้ครับ แต่ว่าจะไม่สามารถตีได้นะ
Okay.
โอเคครับ มาดู perk ที่สอนได้ของ Wind Walk กันก่อนนะครับ perk แรกครับก็คือ perk นักล่าครับ ทักษะการสะกดรอยตามอันเฉียบ แหลมของคุณช่วยให้คุณพุ่งไปยังเป้าหมายนะครับ ก็คือจะเห็นรอย ขีดข่วนหรือว่ารอยเท้าของเซอร์มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ มาดู perk ที่2ครับก็จะเป็น Bloodhound นะครับ คือ จะเห็นรอยเลือดนานขึ้นครับ perk เนี้ยเมื่อเราตีเซอร์นะแล้วเซอร์มีรอยเลือด เราจะเห็นรอยเลือดนะอยู่นานขึ้นถึง 2 วินะครับ โอเค มาดู perk ที่ 3 กันเองครับ ก็คือเกิดแต่เงามืดก็คือเราจะมองเห็นในระยะกว้างขึ้น 9 องศาครับ ก็คือระยะการมองเห็นของฆาตกรจะเพิ่มมากขึ้นครับ โอเค แต่ว่าในที่นี้ผมจะไม่ใช้นะครับ ก็คือแบบรู้สึกมันไม่ค่อยดีครับ ก็เลยอ่ะไหนๆก็เล่น Wind Walk ก็เลยเอา มา perk หนึ่งแล้วกันครับ คือ perk เกิดแต่เงามืดนะครับ หรือว่า perk มองไกลนะครับ มองกว้างขึ้นนะอ่ะ2องศาครับ แล้วก็ผมจะเป็น perk การแทรกแซงอันเสื่อมทรามนะครับ ก็คือ perk คุมเครื่อง แล้วก็มี perk ปั่นไฟช้าครับ ก็คือคำสาปความพินาศนะ แล้วก็เอามาหลอกเขาเฉยก็คือคำสาปที่ดินผีสิงหรือว่าโทเทมปลอมนั่นเองครับ ส่วน add-on ผมยังไม่รีวิวนะครับ add-on นะ โอเค ส่วนด่านเราจะเป็นอันนี้ด่านอะไรเนี่ย อ๋อโคตัสเพนโอเคครับ รู้สึกว่าด่านนี้จะกว้างมากนะ เหมาะสำหรับ Wind Walk มากเลยครับ โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันในเกมเลยครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราเข้ามาสู่ในด่านโบสถ์น้อยของบาทหลวงแคมเบลนะครับ สถานบำบัดโคตัสเพนนะ ที่เราได้เลือกมันนั่นเองครับผม โอเค เซอร์จะเกิดอยู่เครื่องที่เราคุมนะครับ นี่ไง เหมือนผมเจอรอยเท้าแล้วนะ เฮ้ย แต่เขาวิ่งไปทางนู้นนี่ นี่ไง นี่ไง เจอแล้วครับ เขาวิ่งอ้อมทำไมเนี่ยฮะ แล้วเราก็วิ่งอ้อมตามเขาทำไมเนี่ยฮะ นี่ไง โอเค โอเคครับ พุ่งเร็ว โอเค อุ้ย เขาทำลายโทเทมไฟเราแล้วครับผม โอ้ คือเร็วมากๆนะ นี่ครับ พอเราเล่นแรงสูงๆมันก็จะเล่นยากอยู่นะ เขาหาโทเทมไฟเราเจอเร็วมาก ทีนี้เราไม่มี perk คุมเครื่องด้วยไง มันทำให้เราเล่นยากมากครับ ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่คุมเครื่อง โซนหน้าต่างครับ
Okay.
หรือว่ากั้นหน้าต่างนั่นเองนะ โอเค เฮ้ย ทำไมเขาวิ่งเร็วจังอะ วิ่งเร็วมากๆเลยนะเนี่ย เอาไปก่อนหนึ่งที โอเค เขาพยายามจะเล่นบ้านใหญ่นี่ ดักหน้าหนึ่งทีครับ โอเคครับผม ได้ช้ามากเลยอ่ะ เพราะว่าเราเสียบ perk โทเทมไฟเราไปครับ โอ้โห รู้สึกว่าตานี้จะหยาบมาก มีคนหวั่นไฟด้วยตรงเนี้ย ยังไง ดักหน้า โอเค มีคนไปช่วยแล้วครับ ข้ามหน้าต่างแน่นอน อ๋อ เขามีโดดหน้าต่างแล้ววิ่งเร็ว ผมก็ว่าทำไมเขาวิ่งเร็วๆคนเนี้ย จุกเด็กว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เออ เฮ้ย มีห้องวีตรงนี้ด้วย เฮ้ย ไหนห้องวี โอเค ตรงนี้นี่เอง รู้สึกว่าเหมือนจะฆ่าไม่ได้สิ ยังไงไม่รู้อะ สงสัยน่าจะต้องได้โซนเครื่องครับ เพราะว่า โทเทมไฟเราพังนะ ไม่น่าทำอะไรได้มากกว่านี้แล้วครับ ขึ้นมาแล้ว อ๋อโห มากันเยอะเชียวไอ้หนู อุ้ย ไปก่อน ต้องฆ่าหนึ่งคนก่อน ไม่งั้นเราจะเล่นลำบาก เจอแล้วครับ หัวม่วงมาแต่ไกลเลยนะ โอเค น่าจะไม่มีแทงหลังมั้ง เสี่ยงเอาครับ วัดดวง มี ไม่มี โอเค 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 ได้อยู่ครับ ได้คนแรก ตอนนี้เกมก็อยู่ที่ 50-50 แต่ผมรู้สึกว่าเครื่องมันห่างกันมาก เซอร์เขาวางแผนการปั่นไฟดีมากครับ เฮ้ย หนู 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 อ้าว หลอก เฮ้ย มีคนปั่นเหรอเนี่ย โอ้โห ปั่นกัน 3-4 คน ยังไงดี เฮ้ย ผมยัดไม้นะ งั้นผมยัดไม้นะ ผมยัดไม้นะ ผมบอกเลยผมยัดไม้นะ โดนนะครับ ผมบอกเลยว่าโดนนะครับ โดนนะครับ โอเค ยัง โอ้ยวิ่งลายเดียวกันด้วย แบบนี้คุณเจอผมปะเนี่ย ล้ม4แล้วเนี่ย ล้ม3ดิ มาคนหนึ่งมาคนหนึ่งมาคนหนึ่ง มาคนหนึ่ง สวย ล้ม3อ้าวเกมเปลี่ยนเฉย อุ้ย ทุกคนพลิกล็อกว่ะ โอ้โหผมอุตส่าห์แบบว่า รู้สึกว่ามีแววจะแพ้ยังไงไม่รู้นะตอนแรกๆนะ คีย์หลักของเราคือแบบ perk คุมเครื่องเลย เอาไว้เอาไว้ อย่าดิ้นหลุดนะ ไม่ชอบเลยนะคนดิ้นหลุดเนี่ยเฮ้ย โอ้อีหนู เพิ่งพูดหยกๆว่าอย่าดิ้นหลุด เข้ามาไหนอะโอเค โอเค ไม่ให้ครับ ไม่ให้ไปช่วยครับ ยังไงผมก็ไม่ให้ไปช่วยครับ คุณจะเอาไงครับ ผมยัดไม้ครับ เอาดิ ถ้าไม่เขาวิ่งไปหาเพื่อนครับไม่งั้น เราจะเล่นยากเนี่ยเราต้องเล่นอย่างนี้เลย แล้วแต่เขาอ่ะเขาจะเล่นไงเราต้องปล่อยเพื่อนตายก่อนนะ โอเค โอเคมา เปยับเลยว่ะ ผมไม่กระทืบไม้นะครับเพราะว่าเพิ่มบัตรลัดให้ตัวเองนะ <laughs> นายวิ่งไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอกอุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวถ้าเราแขวนคนนี้เขาจะตายเลยวะเนี่ย ไม่น่าจะตายน่าจะเฟส2นะโอเค แต่อีกคนนึงก็จะแห้งตายแล้วอะ ผมจำไม่ได้ด้วยสิว่าผมตีล้มไปตรงไหน เพราะว่าตีล้มไว้นานมากๆครับ โอเคกระทืบเครื่องก่อนเอ้ยกระทืบไม้ก่อนนะ ไปไหนวะเนี่ย จำได้ว่าตีล้มไว้แถวนี้ คานไปแล้วมั้ง ลงหลุมปะเนี่ย โอเคไหนดูหน่อยนะ หลุมเกิดตรงไหนนะ เฮ้ย เอาแล้วสุดท้ายผมก็เจอมาครับ ไม่น่ามีปัญหามั้ง ฮึบ โอเคครับ เอ๋ฟันซ้ำเป็นที โอเค บินวอล์กหาหลุม กระทืบไม้ก่อนครับเอาแต้ม เอ๋ค่า4นะ โอ้โหเพิ่งเห็นว่ามีกุญแจแดงด้วยเหรอ โอ้โหดูดิของก็แบบจัดเต็มจัดเต็มจัดหนัก ผมก็ว่าทำไมคนแรกเขารู้สึกว่าหิวเร็วๆมากเลย โอเคนี่แหละการเล่นแรงหนึ่งครับก็จะเจอเซอร์ที่แบบเขามีทุกอย่างอะทุกอย่างที่พร้อมใช้งานมากเขามีแทงหลังวะขอดูก่อนนะครับ อ๋อแต่ไม่มีแทงหลังแต่ว่า ย่องเบาย่องเบา สายสปินนี่ว่า นักล่า โอเคครับเป็นไงกันบ้างครับชอบกันหรือเปล่าครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย